ครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียง
อ๋อ
พลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดีตอนเย็นสวัสดี คุณตาทองใบนะครับ โอ้วันนี้ มาอัปเดตหน่อย เป็นอย่างไร เอา ทำไม รู้สึก ว่าไงครับเด้อ วันนี้ เห็นคุณ นะบอกว่า ยอยเหรอยอยบอไม่ยอยหรอกมั้งนี่
โอ้ยแค่นี้
มันบอกว่าจะตกมัน หรือเปล่า แหมเนาะ คุณน้าบอกว่า คุณตาจะตกมัน เป็นไงบ้างครับทุกวันนี้ ฮะ
อาการก็วันนี้ เหมือนจะคึกๆครั้งๆหน่อยครับผม
ตึงๆวันนี้ดูตึงๆ
ตึงๆการเหมือนจะตึงๆ
ปกติแล้วเขาตกเดือนไหน น่าจะ
มันน่าจะเดือนมกราครับ
เข้าพรรษาบ่
ใกล้ๆจะเข้าจะออกพรรษานี่ก็ระวัง
ก็น่าจะช่วงนี้แหละมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ ก็จะ หลังเข้าพรรษานิดหนึ่งก็อาการเขาจะเริ่ม นี้นิดหนึ่ง
ก็ดูอ้วนนะครับนี่อ้วนมากเลย
แต่ว่าอ้วนเกิน
อ้วนแล้วก็
อ้วนเกินหนึ่ง
เข้าแปลกวันไหนเริ่มแปลกวันไหนวันนี้หรือเมื่อ
แปลกตั้งแต่วันที่ฉี่วันที่3
แปลก
ช่วงเช้าอ่ะ
เป็นยังไงครับ
คือเนื้อตัวเขาจะลื่น
มีกลิ่นไหม
ไม่กลิ่นไม่ออกแต่ว่าเขาจะเกร็งๆหน่อย เขาจะเริ่มเกร็งแล้วก็ เหมือนกับมี เนื้อตัวเขาอาบน้ำทุกวันเนาะ
ใช่ครับ
สังเกตดูเอ๊ะเนื้อตัวทำไมเขา ลื่นจัง แล้วก็ขมับก็เริ่ม
บว
บวมขึ้นบวมขึ้น
มขึ้นก็แสดงว่าจะออก
ออกนี่วันนี้ออกขี้ไก่อยู่ออกขี้ไก่
เล็กน้อย
ออกเล็กน้อย
เอาฝั่งไหนฝั่งขวา
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ฝั่งขวาเพราะว่าฝั่งซ้ายตัน
ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายจะไม่ออก
ไม่ออกครับ
ฝั่งขวานี่ออกแน่นอน
แต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็ งาออก เร็วมากเลยนะครับนี่เดี๋ยว จามไหมจามไหม
จำ ก่อนหน้านั้นแล้ว
ดูแค่สีหน้าแววตาก็รู้นะครับ FC นี่คืออาการคุณตาที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าแกจะตกมันหรือเปล่า
ใช่ใช่
ก็ต้องดูนะครับ
ไม่ เชิงว่าจะตกแหละแต่ว่าดูแล้วความสมบูรณ์ของเขาจะเต็มร้อยครับ เต็มถอย
อยู่ในระหว่าง
ถอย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  ถอยมองถอย ถอยถอย ถอยจี เอา
แล้วเข้าเก็บ ตอนเช้าไม่เป็นไรป่ะ
ตอนเช้าเข้าเก็บที่ไม่เป็นไรครับแต่ไม่ให้เขารู้
ทุกวันนี้
เขาก็เก่งเราอยู่ครับนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ค่อยจะฟังเท่าไหร่ เหมือนกับว่า ยังไงอะ ตอนนี้เขาสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มาก
เราก็ต้อง safety ระวังที่สุด
ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ
ระมัดระวัง
เพราะเราก็มือใหม่เหมือนกัน
มือใหม่ครับ
มือใหม่
กำลังสัมผัสเขาในหลายปีในรอบหลายปี
ก็ ช่วยดูแลกันประมาณ2คน3คนทุกคนเลยครับลูกหลานช่วยกันทุกคนแหละครับ
ลูกหลานช่วยกันครับ
แต่ว่าคน ดูแลประจำก็คุณน้าเองนะครับ
ครับ
คุณน้าและคุณอา
ตรงนี้
คุณน้าเนี่ย
ใช่ใช่คุณน้า แต่ว่าเมื่อวานก็อาบน้ำให้เขาอยู่ครับวันนี้ก็อาบครับตอนกลางวันก็อาบให้
ไม่เป็นไร
ก็ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับบางทีเขาก็เชื่อบ้างแต่ว่าเราไม่ประมาท ก็เลยว่า ไม่ดีกว่า
ไม่ฝืน
ไม่ฝืนดีกว่า
ไม่ฝืนดีกว่า
ตอนแรกว่าจะพาเขาเดินครับ อย่าไปว่าอยู่ถอย
ดึงไงล่ะเนาะ
ถอยจีถอยถอย ถอยถอย ถอย ถอย เนาะหูจุบเหรอ เอ้า
<laughs> มีอะไรไม่มีอะไร
นิสัยเขาเป็นอย่างนี้นะครับถ้าว่าเขาจะไม่อันนี้เขาจะ
มีอาการฉุนเฉียว
เป็นเขียวนิดนึง
นิดนึง เป็นปกติของแกนะครับ ก็ปกติของแกแล้วก็ ไอ้
ถอยถอยถอย
เนาะคุณตานี่ จะยีมุดแพร่หรือตีดอนมุดจะมุด
มันไปเขาถอยยังไงถอยไป
ถ้าอย่างนี้นี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะมีอาการตกมันนี่ถ้าว่าถอยๆอย่างนี้นี่
ถอยเขาถอยแบบว่า
คือพร้อมมาตลอด
ไม่อันนี้เราครับ เขาจะไม่ค่อยยอม
โอ้ขมับออกแล้วตัวนี้
มาไปลอกเหรอ
ขมับออกแล้วนะครับ FC
มาไปลอกครับ
ฝั่งขวา เพราะว่าสายตาของแกนี่ก็จะ
สายตาบงบก
แปลก สายตาก็ จะดูแบบตึง
ตาตึงเลยครับ
ตึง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 
วันนี้
ตึงตึงนิดนึง
ตึงเลยครับสายตา
สายตาตึงครับ ไม่เหมือนสายตาตอนที่เรามาถ่ายตอนแรกๆนะครับ ลึงกันตลอดครั้งเลยแหละ ลึงกันตลอดครั้ง บะมุเจียวบะมุเจียวบะมุเจียวล่ะ โอ้ เอามาดูความรอหน่อย เป็นยังไงบ้าง ก็ ออกเดินมาประมาณ3 ครั้ง แล้วนะครับ ก็เรื่องอาบน้ำนี่ก็อาบน้ำ ทุกวัน แต่ วันนี้รู้สึกว่ามีอาการค่อนข้างที่จะ ตึงๆนิดหน่อย ก็เลย ตอนเย็นไม่ได้อาบนะครับ ก็จะอาบเฉพาะตอนเช้า กับกลางวันนะครับถ้าควานว่างนะครับ นี่เราพามาชมความรอ พญาคชสาร แห่งเมืองสุรินทร์นะครับ ที่มีความสง่างามที่สุด ของจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับคุณนะ สวัสดีครับ